คนไทย ทั้งประเทศเฉลี่ยให้ทุกคนเท่าๆกัน
อืม
บริโภคน้ำ
ที่ผมเกริ่นไปเนี่ย ผมก็เลย เอาตรงๆนะพี่ขนาดผมเป็นหมอฟันเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าทันตแพทย์เราจบไปเนี่ย งานของพี่ที่ทำอ่ะมัน เกินความเข้าใจแม้กระทั่งผมที่เป็นรุ่นน้องพี่หรืออยู่ในวงการทันตแพทย์ด้วยซ้ำ วันนี้ผมก็เลยคิดว่าเรื่องราวของพี่ผมอยากเอามาเล่าสู่กันฟัง ขออนุญาตถามนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ตลอดการสนทนาผมขอเรียกพี่ปิแล้วกันเนาะ
ได
ค้รับ ถ้าย้อนกลับไป
อืม
พี่ปิมาเรียน ทันตแพทย์เพราะอะไรครับ
เราเป็นคนยุคเดิมเนาะตอนที่สอบเข้าทันตแพทย์ได้เนี่ยก็ตามกระแส
ครับ
ค่ะคนเมื่อก่อนนี้คือเราสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยเราไม่ได้มีโอกาสรู้คะแนนไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นนะคะก็
อืมอืม
ในครอบครัว พี่น้อง ที่เป็นพี่ก่อนหน้าเราทุกคนก็เรียนสายวิทย์พี่สาวคนที่ติดกันก็เป็นทันตแพทย์เราก็ เรียนใช้ได้ในระดับใช้ได้เราก็เลือกตามคะแนนนะคะ
ครับ
แล้วมันก็ติด
อืม
เป็นทันตแพทย์
คงเหมือนหลายๆคนที่เป็นเด็กเรียนดี อาชีพสมัยนั้นหรือครูแนะแนวอะไรต่างๆก็อาจจะมีไม่มากก็ไปตามแนวทางที่มันควรจะเป็นของคนสมัยนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วพอพี่เข้าไปในทันตแพทย์พอผมเป็นรุ่นน้องพี่อะ ผมก็เห็นพี่เป็นเด็กกิจกรรมตัวเอเลย
ค่ะ
อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยพอมาเรียนทันตแพทย์แต่พี่กลับรู้สึกว่าพี่สนใจที่จะเรียนด้วยและทำกิจกรรมอย่างมีความสุขด้วยอะพี่
คือตอนนั้นเหมือนกับเราโตแล้วเข้ามหาวิทยาลัยเนาะตัวเองเป็นลูกคนจีนต้องว่าอย่างนี้ คนไทยเชื้อสายจีน
ครับ
บ้านก็อยู่สำเพ็ง เราก็อยากจะเปิดโลกกว้างนะคะพอเข้ามหาวิทยาลัยมันก็มีกิจกรรมให้เราเลือกเยอะแยะนะคะแล้วก็มีรุ่นพี่ที่ชวนให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเราก็รู้สึกว่าโอ้มีเรื่องที่เราน่าสนใจน่ารู้กว่าตอนที่สมัยที่เป็นนักเรียนเยอะมากเลย
อืม
ใครชวนทำอะไรก็ทำ
อืม
แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงประชาธิปไตยเบ่งบานเนาะ
ครับ
ก็มีการประท้วงมีการเรียกร้องสิทธินักศึกษานู่นนี่นั่นก็มีพี่ชวน เขาชวนเราก็ไปตอนแรกไปก็ด้วยความสนุกเพราะว่าก็รู้สึกว่าได้ทำอะไรที่ คิดว่าเป็นประโยชน์
แล้วการเปิดตาเปิดโลกทัศน์แบบที่พี่มอง พี่พบว่ามันได้ผลมากน้อยแค่ไหนในวันนั้นของพี่อะครับ
คือพอเราได้เข้าไปอยู่ในประสบการณ์แบบนั้นเราได้เรียนรู้อีกมุมหนึ่ง ของชีวิตนะคะเพราะว่าเราก็ได้มีโอกาสอ่านหนังสือหลายๆมุมนะคะทั้งนอกเหนือจากหนังสือที่เคยเป็นตำราเรียน
อืม ครับ ครับ
นะคะ จะว่าไปมันก็อาจจะเป็นมุมมองทางการเมืองบ้างนะคะแต่ลัทธิต่างๆอะไรที่มีคนพูดถึง จริงๆเราก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะอ่านก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
แสดงว่าพี่กำลังมองว่ามุมมองที่เปิดขึ้นทำให้พี่เห็นสังคมรอบข้างรอบนอกจากรั้วทันตแพทย์มากขึ้น
ใช่ใช่
และคราวนี้พอพี่จบอะครับพี่เลือกเส้นทางเดินพี่ยังไงอะพี่
คือ ตอนที่เป็นนักศึกษาเราก็ทำกิจกรรมเข้าค่ายเพราะมีคนชวนเข้าค่ายเป็นธรรมเนียมคณะทันตแพทย์ต้องมีอยู่ปี2ต้องทำค่ายเราก็ทำค่าย
อืม
เห็นชาวบ้านเราก็เริ่มรู้สึกว่าโอ้ มีคนเยอะมากเลยที่เขาลำบาก
อ่า
เราไม่เคยเห็น พอตั้งแต่ไปค่ายตั้งแต่ปี2ตั้งแต่นั้นเราก็คิดว่าโอ้ถ้าเราจะเป็นทันตแพทย์ที่ ทำคลินิกเหมือนกับที่พ่อเปิดคลินิกให้ก็คงได้อะก็อยู่ไปได้เรื่อยๆแต่ ถ้าเราลองออกไปทำงานต่างจังหวัดดู
อืม
มันน่าจะทำให้ชีวิตเรามีประสบการณ์อะไรที่มันแตกต่าง
ออกตัวนิดนึงนะครับสมัยก่อนถ้าย้อนกลับไปพี่ปีจบปีการศึกษา
2528
2528 ออกตัวก่อนนะครับว่าความน่าสนใจคือสมัยก่อนเนี่ยไม่มีใช้ทุนนะครับทันตแพทย์ที่จบเนี่ยไม่ได้มีส่งไปใช้ทุนตามโรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลต่างจังหวัด
ใช่
ถ้าทันตแพทย์ยุคก่อนที่จบแล้วตัดสินใจจะใช้เส้นทางอีกแบบหนึ่งนี่คือตัวตนจริงๆเลย แล้วพี่ไปตอนนั้นก็คือเริ่มไปต่างจังหวัดไปทำงานยังไงที่ไหนอะไรครับ
พอจบปุ๊บก็มีโทรศัพท์มาหา
ครับ
ต้องบอกว่าไม่ใช่เราคนเดียวที่คิดอย่างนี้เพราะว่าก็มีรุ่นพี่เคยคิดอย่างนี้ก็มีโทรศัพท์ซึ่งเป็นรุ่นพี่ซึ่งอยู่โรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลชุมชน
อ๋ออ๋ออ๋อ
โทรมาถามว่ามีโรงพยาบาลอยากได้ทันตแพทย์ อยู่ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมาจะไปไหมนะคะพอดีก็รุ่นพี่ที่โทรมานะคะก็บอกว่าไม่ไกลจากที่ที่เขาอยู่เท่าไหร่
ครับ
เพลินจังหวัดโคราชเนี่ยเป็นจังหวัดใหญ่แล้วเราก็พอรู้จักคุ้นเคย
อืม ครับ
กับพี่ที่อยู่ก็เลยบอกว่าไปลองไปดูนะคะไม่ได้ถามพ่อแม่หรอกค่ะ
อืม ครับ ครับ
ก็จะไป
อืม
พอจะไปก็ ผู้ในการโรงพยาบาลนะคะก็ขับรถมารับเราถึงที่บ้านเลย
อ๋อ
ค่ะก็คือพอดีท่านต้องเข้ากรุงเทพอยู่แล้วท่านพอเราตอบรับว่าจะไปเนี่ยท่านก็มา
ท่านดูแล ครับ
รับเลยรับแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่นครราชสีมา
ครับ ตอนนั้นทำแต่เชิงรักษาคนไข้หรือเข้าไปยุ่งในลักษณะโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับเขาเรียกงานในลักษณะ prevention นะครับ
เอาพี่ออกตัวก่อนเลยว่าพอดีโรงพยาบาลที่ไปนะคุณหมอที่เป็นผู้อำนวยการนะคะก็คือคุณหมอสงวนนิตยาลำพงศ์
ครับ
ซึ่งเป็นคนทำให้เกิดหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
อ๋อ
ค่ะอันนี้เป็นโชคดีในชีวิตด้วยความ
ครับผม
นะคะพอไปอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นเราก็เลยได้เรียนรู้เรื่องของระบบสุขภาพภายใต้การนำของท่านนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะได้ทดลองทำงานโปรเจกต์เล็กๆโปรเจกต์หนึ่งซึ่ง
อืม
หมอเขาก็เชียร์ให้ลองทำพี่ทำงานโดยตอนนั้นมันมีเรื่องของบัตรสุขภาพ500
โปรเจกต์นั้นชื่ออะไรอะพี่
บาทโดยอาจารย์อมรนะคะที่ขายให้กับประชาชนเราก็มานั่งคิดว่าเราออกหน่วยให้กับเด็กประถม
ครับผม
ว่าเด็กมัธยมไม่เคยได้เลยไม่เคยได้อะไรเลยเราทำยังไงให้เด็กมัธยมเนี่ยได้ทำฟัน
อืม
ก็เลยทดลองถามมาคุณหมอสงวนดูว่าถ้าหนูจะทำสักโครงการหนึ่งนะ ให้เด็กมัธยมเนี่ย ซื้อบัตรคล้ายๆบัตรสุขภาพเนี่ยปีหนึ่งสัก300
ครับ
อย่างเงี้ย คุณหมอว่ายังไง คุณหมอบอกทำเลย
อืม
คือการทำแบบนี้ก็คือโรงพยาบาลจะขาดเงินบำรุงนะคะแต่คุณหมอบอกว่าทำเลย ให้ทำก็ด้วยโครงการนั้นเราก็เลยเข้าใจว่ากระบวนการที่ว่า
ครับ อืม
การให้หลักประกันกับเด็กการสนับสนุนให้เด็กมาได้รับการรักษาอะไรเป็นยังไงนะคะก็บอกว่าให้เราทำเลย
ครับ
ก็นั่นก็เป็นโปรเจกต์แรกในชีวิตที่เริ่มทำ
และโปรเจกต์จากจุดเล็กๆจุดนั้น สร้างแนวคิดพี่มายังไงครับถึงเริ่ม โปรเจกต์ที่ชื่อเด็กไทยไม่กินหวานนะพี่
โอ้อันนั้นจากวันนั้นคือปี 2529-30 มาไกลมากค่ะก็คือเราอยู่โรงพยาบาลชุมชนไม่ได้นานแล้วค่ะเราเป็นคนกรุงเทพ
ครับ
สุดท้ายเราก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ที่กรมอนามัย นะคะก็ซึ่งเป็นกรมที่ทำงานเรื่องส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค
อืม อืม
แล้วก็พอเข้ามามันทำงานวิชาการอย่างเดียว เราก็ไม่ได้เคยได้มีโอกาส
อืม
ได้สัมผัสหรือรักษาคนไข้เท่าไหร่นะคะแต่ว่าเราได้เห็น คำว่าได้เห็นคือได้เห็นปัญหาเพราะว่าที่กรมเรามีสำรวจ
ขอถามนิดนึงครับงานวิชาการในเชิงที่ทันตแพทย์พอเข้าไปกรมอนามัย
ระดับประเทศ
งานวิชาการที่พูดถึงคือเรื่องอะไรอะพี่
ทุกเรื่องเลยค่ะช่วงต้นก็คือเราทำทั้งงาน สำรวจเรื่องของปริมาณฟลูออไรด์ในน้ำซึ่งทำทั้งประเทศเพื่อจะดูว่าที่ไหนฟลูออไรด์สูงฟลูออไรด์ต่ำเราควรจะมีโครงการเสริมฟลูออไรด์ให้เด็กไหมเรามีโครงการสำรวจสุขภาพช่องปากของเด็กซึ่งพี่ก็เข้าไปช่วยทำตั้งแต่เริ่มเดินเข้ามาในกรมอนามัยนะคะ
อืม อืม อืม
ตั้งแต่การสำรวจเมื่อครั้งที่3จนตอนนี้เป็นการสำรวจครั้งที่9แล้วนะคะ เรามองเห็นตัวเลขปัญหา เด็กฟันผุเยอะมาก
อืม
ทั้งที่เรามีโปรแกรมเยอะให้พื้นที่ทำนู่นนี่นั่นแต่ก็ยังฟันผุอยู่ จนวันหนึ่งก็คุยกันว่าทำยังไงให้เด็กไทยหยุดฟันผุสักที นะคะแล้วก็ไปเจอ มีงานวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นคนในสำนักทันตะเนี่ยค่ะได้รับทุนทำเราก็เจอว่าเด็กไทยอ่ะ กินนมหวานเยอะมากแล้วก็ติดหวาน
อืม
นะก็เลยเริ่มคุยกันว่าเอ๊ะ เรามาทำเรื่องอาหารบ้างดีไหม
ผมทวนความเข้าใจก็คือ พี่ปิ ตั้งแต่จบพี่ปิก็เข้ามามีส่วนร่วมหลายๆอย่างเกี่ยวกับงานรักษา
ใช่ค่ะ
คนไข้แล้วรวมไปถึงพอเข้ากรมอนามัย พี่ก็มีงานวิชาการต่างๆมากมายจัดโปรเจกต์ต่างๆเพื่ออยากให้เด็กไทยมีสุขภาพฟันที่ดีแต่พี่ปีกลับพบว่าทำเท่าไหร่
ใช่
ปัญหานี้ก็ไม่ลดลง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยกลับไปมองและพบรายงานอันหนึ่งว่าเด็กไทยชอบกินหวาน
ค่ะ
อืม
คือเรารู้ว่าตอนนั้นนะแม้กระทั่งนมที่แจกให้ในศูนย์เด็กเล็กสถานรับเลี้ยงเด็กยังแจกนมหวานเลย
ครับพี่
เราก็เริ่มรู้สึกว่ามันต้องเริ่มทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอาหารมากมากกว่าพูดแต่เรื่องแปรงฟันแปรงฟัน
ถามแบบคนรู้น้อยแล้วกันนะครับว่าความหวานแปลความว่าหวานกินได้แต่มีระดับที่ต้องควบคุมใช่ไหมครับพี่อืม
ใช่ค่ะ คือพวกเราเป็นทันตแพทย์ก็ต้องรู้ว่ากินน้ำตาลเยอะมันฟันผุ
ครับ
กินน้ำตาลถี่ฟันผุ
ครับ
ถูกไหมคะทำไมเราเอาไม่อยู่
อืม
เราพูดเรื่องแปรงฟันก็เอาไม่อยู่พูดมานานมากก็เอาไม่อยู่สุดท้ายก็เลยต้องได้คุยกันว่า
อืม ครับ
เรารวมตัวกันดีไหม
ครับ
แล้วเราก็ทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารดีกว่า
อืม
พอดีจังหวะปีนั้นก็คุณหมอต้องขอเอ่ยชื่อนะคะก็คือคุณหมอกฤษดาเรืองอารีรัตน์นะคะ
ครับ
ค่ะซึ่งเป็นผู้จัดการเครือข่ายผู้จัดการสสส
จสส
คนแรกนะคะตอนนั้นกำลังจะเกิดสสส
อืม
ก็ได้คุยกัน
ครับ
ค่ะก็มีพี่จันทนาอึ้งชูศักดิ์ซึ่งอยู่ด้วยกันนะคะก็ มาคุยกันว่าเราทำงานเรื่องอาหารเรื่องของน้ำตาลกันดีกว่า
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเราทำเรื่องน้ำตาลอย่างน้อยก็น่าจะช่วยได้บ้าง
และโปรเจกต์เวลามันเริ่มต้นจากจุดว่ามีคนหลายฝ่ายเข้ามาช่วยกันคิดแล้วเห็นด้วยตรงกันเนี่ยเริ่มเดินยังไงครับพี่
คือตอนนั้นเราคุยกันเลยว่า เราต้องทำให้คนรู้จักว่า น้ำตาลเนี่ยเป็นเรื่องที่มีพิษมีภัยไม่ใช่กินเป็นอิสระนะคะ
อืม
เราก็ใช้คำว่าเด็กไทยไม่กินหวานแทนเพราะว่าเรามุ่งเป้าที่เด็ก
อืม
นะคะแล้วก็พอเราพูดเรื่องน้ำตาลเพื่อนเรามาเยอะเลยค่ะ
อืม
นักโภชนาการ
อืม
กุมารแพทย์นะคะ อายุรแพทย์ เราตอนนั้นรวมตัวได้คุณหมอกฤษดานะคะทางฝั่งสส ช่วยประสานงานให้ได้นักนิเทศเป็นอาจารย์นิเทศศาสตร์ซึ่งเก่งมากนะคะก็รวมกันเป็นเครือข่ายขึ้นมาทุกคนมีเป้าหมายคนละเป้า
อืม อืม
หมอเด็กเขาก็อยากจะดูแลสุขภาพเด็กใช่ไหมคะนักโภชนาการก็อยากจะให้กินอาหารได้ดีได้ถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะอายุรแพทย์ทั้งหลายก็กลัวเรื่องเบาหวานทันตแพทย์ก็ไม่อยากให้ฟันผุแต่มันมาจากน้ำตาลตัวเดียวเลย
อืม อืม แต่ผลรวมก็คือสุขภาพของประชาชนสตาร์ทตั้งแต่เด็กไทยจะดีขึ้น
ใช่ถ้าจัดการน้ำตาล
ถ้าทุกคนช่วยกัน
ใช่แล้วก็เลยตกลงกันว่าเรามาจัดการน้ำตาลกัน
อืม อืม
เพราะว่าตัวเลขการกินน้ำตาลคนไทยมันสูงมาก
ครับ
ถ้าฟังข่าวจะรู้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศผลิตน้ำตาลเป็นมหาอำนาจในการกำหนดราคาน้ำตาลของตลาดโลกด้วยซ้ำ
ถ้าเทียบระดับน้ำตาลที่สูงในภาวะนั้นก่อนเริ่มโครงการนะครับมันสูงกว่าค่าปกติเยอะมากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงอัตราการบริโภคเฉลี่ยต่อวันของเด็กไทยสูงกว่าค่าเฉลี่ยเยอะแค่ไหนครับพี่
ตอนเราเริ่มต้นนะคะ เราเอาการบริโภคน้ำตาลในประเทศไทยมานะคะจากสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลนะคะ มาดู ตอนช่วงเริ่มต้นนะเด็กไม่ใช่เด็กนะคะคนไทย ทั้งประเทศเฉลี่ยให้ทุกคนเท่าๆกัน
อืม
บริโภคน้ำตาลต่อวันอยู่ที่ประมาณ30ช้อนชา หรือช้อนกาแฟที่เรารู้จัก1ช้อนคือ4กรัม ค่ะสูงมาก
ครับ
ค่ะ recommendation โดย professor Chayam นะคะ recommend เอาไว้แค่ ปีหนึ่งเนี่ยประมาณ10กิโลกรัมต่อคนต่อปีหรือเราพูดง่ายๆถ้าตามองค์การอนามัยโลกก็แค่6ช้อนเองแต่เรา
5 เท่าคือมากกว่าอัตราส่วนที่ควรจะเป็น
ใช่5เท่าค่ะ
อืม
ทีนี้ พอเห็นตัวเลขเราก็รู้แล้วแหละว่ามันต้องจัดการทีนี้จัดการก็คือต้องเริ่มจากเด็ก
ครับ อือฮึ
เพราะรสชาติคนเราเริ่มจากเด็ก
แล้วพอเข้าไปหาเด็กโปรเจกต์ในลักษณะไหนครับเช่นให้ความรู้กับเด็กหรือนักนิเทศจะออกแบบสื่อการสอนหรือรณรงค์ในเรื่องแบบไหนอะครับ
เราเริ่มต้นจาก ให้คนรู้จักคำว่าไม่กินหวานก่อนเลยแล้วก็เล่นกับเด็ก
อืม
นะคะเรามี การทำตัวกิมมิคของประจำเครือข่ายซึ่งเป็นรูปมด
อ่า
เสียดายวันนี้ไม่ได้เอาตุ๊กตามดมานะคะเป็นรูปมดค่ะก็
ครับผม
เป็นมดสีชมพู
อ่า
นะคะ ก็จะเล่นโดยการที่เมื่อกี้นี้ที่เม่นพูดก็คือว่าเรามีเรื่องของครอบครัวอ่อนหวานตอนแรกก็เริ่มต้นประเด็นแบบนี้คล้ายๆแบบนี้ก่อนก็คือว่าให้พ่อแม่รู้
ครับ
ว่าการมีของหวานอยู่ในบ้านเนี่ยมันทำให้เด็กติดหวานง่าย
อืม
นะคะก็เริ่มทำเรื่องครอบครัวอ่อนหวาน
อืม
แล้วก็ให้เล่านิทาน ให้เด็กให้เด็กแต่งนิทาน
อืม อ๋อประกวดกันอย่างเงี้ยเหรอพี่
ค่ะ ค่ะให้เด็กแต่งนิทานส่งเข้ามาเรามีนิทานเป็นพันเรื่องเลยนิทานของเราชื่อว่า
อ๋อ
นิทานว่าทำไมมดถึงไม่มีฟัน
<laughs> โอเค
ค่ะแล้วก็ให้เด็กแต่งนิทานเข้ามานะคะ
ครับผม
ก็เป็นตัวเริ่มต้นที่จะเล่น กับเด็ก
อืม
หลังจากนั้นน่ะค่ะจริงๆการนั้นเป็นตัวเริ่มต้น
เริ่มต้นอยู่กี่ปีครับที่พอเริ่มเข้าไปหาโครงการอื่นๆตามโรงเรียนไม่ว่าปลอดน้ำอัดลมร้านกาแฟอ่อนหวาน Help Meeting รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการเก็บภาษีกี่ปีเดินไปที่จุดเหล่านี้ครับพี่
คือเราทำตามลักษณะของการทำงานสร้างเสริมสุขภาพและสสสเนี่ยจริงๆมุ่งเน้นการออกนโยบาย
ครับ
เพราะว่าหลักการการสร้างเสริมสุขภาพคือการทำเรื่องนโยบายการจัดการสิ่งแวดล้อม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีนโยบายจัดการสิ่งแวดล้อมไม่ได้อย่างที่พี่เล่าเมื่อกี้แค่เริ่มต้นว่าเราจะทำให้คนรู้จักไม่กินหวาน
อืม
เราออกสื่อเราเล่นกับเด็กเราบอกผู้ปกครองให้รู้
อืม
แต่ในความเป็นจริงเป้าหมายเราคือเราจะแก้กฎหมายหรือเราจะออกนโยบาย
ครับ
ก็เริ่มต้นที่ประกาศเรื่องนมที่ได้บอกไป
อืม
คือตอนแรกนะคะคือมันมีเรื่องให้เล่นเยอะแยะเลยถ้าเป็นเรื่องน้ำตาลในเมืองไทยนะคะ
อืม ครับ
เราเริ่มต้นจากทำอะไรจะสำเร็จเร็ว คิดก่อนเลยเพราะว่าตั้งเครือข่ายต้องสำเร็จก่อนถ้าสำเร็จช้ามันไปไม่รอด
เออ เป็นกำลังใจด้วยผมว่า
ใช่ก็เป็น small success ก็เริ่มต้นจากไปดูว่าอ๋อมันมีประกาศเรื่องนมผงสูตร2 ในประเทศไทยซึ่งอนุญาตให้เติมน้ำตาล
อ่า อืม
ซึ่งมันใช้เลี้ยงเด็กตั้งแต่6เดือนถึง3ปีนะคะ
ครับ
เราก็บอกเอาตัวเนี้ยน่าจะไม่ยากก็คือไปทำงานกับอย.เท่านั้นเพื่อที่จะให้อย.เอาประโยคเนี้ยออกที่อนุญาตให้เติมน้ำตาลนะให้เอาออกจากประกาศ
อืม อ่า ครับ
ก็คิดว่าจะเร็วค่ะ แต่ผ่านไป3ปีถึงสำเร็จ
เป็นไงบ้างพี่
3ปีค่ะ กว่าจะสำเร็จ
อ๋อ
เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่ากฎหมายที่เป็นประกาศของอย.เนี่ย มันต้องมีอุตสาหกรรม
อืม
อยู่ด้วยนะคะมีผู้บริโภคอยู่ด้วยที่สำคัญคือเขาต้อง เป็นไปตามโคเด็กซ์นะคะเป็นไปตามเกณฑ์สากลด้วย
แล้วพอจากแค่เหมือนเป็นฝ่ายรณรงค์ เป็นฝ่ายเป็นเชิงลักษณะค่อยๆค่อยๆบุกไป พอเริ่มเข้าไปสร้างกติกา รวมไปถึงอุตสาหกรรมเนี่ยมี feedback บวกลบยังไงบ้างไหมพี่
คือต้องพูดตรงๆว่าเราก็เจอภาคอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรนะคะ
ครับ
แม้ว่าเราจะกระทบต่อ สินค้าเขา เราก็เจอภาคอุตสาหกรรมที่อาจจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับเราเท่าไหร่นะ
ครับ
อันนี้เป็นธรรมชาติ
ครับ
แต่ทุกๆเรื่องที่เราออกเป็นนโยบายนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องประกาศนมเป็นเรื่องของภาษีนะคะเรื่องของการจัดการเรื่อง การตลาดนี่กำลังจะพูดอยู่เรื่องการตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งทุกเรื่องนะคะเวลาเราคุยกับภาคอุตสาหกรรมก็ต้องเซโนไว้ก่อนนั่นคือหน้าที่เขา
อือฮึ
เพราะว่ามันเป็นธุรกิจ แต่ว่าในความเป็นจริงคือทุกอย่างเราประสบความสำเร็จได้ก็คือมันทำความเข้าใจกันเอาข้อมูลดูด้วยกัน
อือฮึ
นะคะกับทั้งภาคอุตสาหกรรมเขาก็มีข้อมูลชุดของเขาเราก็มีชุดของเราแล้วเราก็เจรจากันว่าตรงไหนคือที่พอดีแล้วตรงไหนคือที่จะทำให้ประชาชนมีโอกาสอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สุขภาพดี
ครับ อือฮึ
ก็จะมีกระบวนการแบบนี้มาต่อเนื่องถึงบอกว่าบางเรื่องเนี่ยที่แม่พูดตอนต้นอย่างโรงเรียนปลอดน้ำอัดลมนะคะ เราเสนอมาตั้งแต่ปี 2550 นะ
อ๋อ
ถึงวันนี้ยังไม่สำเร็จ 100% นะคะ
อือฮึ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องไม่ง่ายเราก็ต้องให้โรงเรียนเองต้องยอมรับด้วย
ครับ
ก็ต้องเข้าใจบริบทโรงเรียนด้วยนะคะ เราขอกระทรวงศึกษาธิการให้ออกประกาศซึ่งเป็นเรื่องยากมาก
ครับ
ได้หลังเรื่องภาษีอีกใครๆว่าภาษียากแต่ประกาศตัวนี้ได้หลังภาษี
อือฮึ อืม อืม
นะคะ ทุกๆเรื่องก็คือเป็นเรื่องที่เราต้องเคลื่อนด้วยการเป็นเครือข่ายเป็นเพื่อนกัน
อืม
นะคะทำงานกับกระทรวงศึกษาเราก็มีเครือข่ายในกระทรวงศึกษาเป็นเพื่อนกับครูเขานะคะทำงานเรื่องภาษีเราก็เป็นเพื่อนกับกระทรวงการคลังที่จะเป็นคนดูแลเรื่องนี้แล้วก็แต่ที่สำคัญเป็นเพื่อนไม่พอเราต้องมีข้อมูลเพราะฉะนั้นงาน
อือฮึ
research นะคะ งาน research จะต้องมาเป็นหลักเลยเป็นงานหลักฐาน
อืม
แล้วก็เป็นงานที่ใช้ชี้แจงแต่ละเรื่องว่าทำไมต้องมีและคนไทยจะได้ประโยชน์อะไร
อืม แสดงว่าผมเข้าใจได้ว่าการเข้าหาในการทำงานแบบนี้ ฝ่ายเครือข่ายก็รอบคอบและระมัดระวังการกระทบต่อหลายๆฝ่ายอยู่ เพียงแต่การเดินเข้าหาแต่ละฝ่ายเพื่อขอความร่วมมือเนี่ยคือเอาข้อมูลทางวิชาการข้อมูลจากการศึกษามาเพื่อยืนยันแสดงเจตนาว่าผลดีผลเสียที่จะทำหรือไม่ทำอืม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ แต่กลยุทธ์อีกอันหนึ่งที่จะสำเร็จก็คือเรื่องสื่อค่ะ
อืม
ค่ะเพราะว่า เคยบอกกับหลายคนว่าถ้าเราอยากจะทำงาน ที่มันมีผลกระทบภาพกว้างกับคนในระดับประเทศแบบนี้นะคะและอยากสำเร็จต้องอาศัยคนอื่นที่ไม่ใช่เราที่เป็นสาธารณสุข
อืม
ต้องอยากดัง เนี่ย
อืม
คำว่าอยากดังคือสื่อไหนเชิญไปหมด
ครับ
นะคะสื่อไม่เชิญ เราก็ส่งข่าวให้สื่อ
โอ้ขอบคุณครับ
ค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยคนจะไม่ได้ยินว่าเรากำลังทำอะไร แล้วเวลาที่ต้องโต้แย้งกันผ่านสื่อเนี่ย เราก็จะแพ้ เพราะยังไงเราก็สู้คนที่มีกำลังทรัพย์กำลังอะไรในการที่จะซื้อสื่อไม่ได้
อืม
แต่ที่ผ่านมาที่ประสบความสำเร็จก็เพราะว่ามีสื่อจำนวนหนึ่งซึ่งก็สนใจเรื่องเหล่านี้ แล้วเขาก็ รับข้อมูลนะคะ
ครับ
เวลาหลายเรื่องที่เราทำงานแล้วเราหาข้อมูลเนี่ยเกิดจากคำถามของสื่อนะ
อ๋อ
เพราะว่าบางทีเขาถามเราตอบไม่ได้อ๋อเราขาดข้อมูลจุดนี้เราต้องไปเก็บข้อมูล
อืม
ที่สำคัญคือต้องเป็นข้อมูลของคนไทย ข้อมูลของกลุ่มเป้าหมายที่เราอยากทำนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นในเครือข่ายที่สร้างกันมาเนี่ยเราทำงาน3เรื่องหลักเลย อันที่1งานวิชาการเป็นฐานเลย
ครับ
นะต้องเป็นวิชาการไม่ว่าจะเป็นงานนานาชาติในสากล หรือเป็นงานวิชาการที่เป็นข้อมูลคนไทย
ครับ
อันที่2เราทำงานกับประชาชน
ครับ
ทำงานกับประชาชนคือเรามีคนในพื้นที่มีน้องๆทันตแพทย์ในพื้นที่ทั่วประเทศเลยนะคะที่อยู่กับเราที่เป็นเครือข่ายเรา
อือฮึ
define ตัวเองว่าเป็นเครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวาน
อืม
นะคะเพราะก็จะทำกับประชาชนในภาคประชาชนในพื้นที่ อันสุดท้ายคือสื่อค่ะ เราต้องมีเพื่อนสื่อ จากที่ไม่เคยรู้จักนักข่าวเลย ก็รู้จักนักข่าวเยอะแยะเลยแล้วรู้จักเพื่อนสื่อ
ครับ
แล้วเราก็ทันทีที่เรามีอะไรที่เป็นประเด็นที่เราอยากออกเรายกหู
ครับ
เขายินดีช่วย
อืม
ถ้าเรามีข้อมูลแบบนี้ค่ะ
อืม
เครือข่ายถึงจะเดินไปได้
อืม
แล้วคนถึงจะได้ยินประเด็นที่เราอยากทำ
ครับ ผมว่าหลายๆคนคงจะได้ยินเรื่องราวอย่างนี้มาบ้าง แต่ถ้าย้อนกลับไปสสสเริ่มต้นกับเครือข่ายตั้งแต่ปี 2545
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี ผู้คนมากมายเข้ามาร่วมทีมงาน ถ้าให้พี่ปิประเมินว่าความสำเร็จที่เดินมาถึงจุดนี้ครับ พี่ปิอยากจะพูดถึงใคร หรืออยากจะบอกประชาชนยังไงบ้างในฐานะที่เป็นผู้จัดการเครือข่ายบ้างครับ
พี่เป็นผู้จัดการเครือข่ายคนที่3ค่ะ
ครับ
คนที่เป็นเครดิตอย่างยิ่งเลยก็คือคนแรกเลยก็คือคุณหมอกฤษดานะคะ ที่เป็นคนช่วยทำให้เครือข่ายตั้งได้
อืม
คนที่2ก็คือคุณหมอจันทนาวิจูศักดิ์ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นจริงๆเธอเป็นผู้จัดการ คนที่2เพราะว่าผู้จัดการคนแรกคืออาจารย์สุปรีดา อดุลยานนท์ซึ่งเป็นผู้จัดการสสคนปัจจุบัน
อืม ครับ
นะคะนั่นเป็นคนแรก คนที่2เป็นคุณหมอศิริเกียรติ คนที่3เป็นคุณหมอสุปรีดา ออกที่เป็นคนที่4แล้ว
อื
เนื่องจากว่า
ม
ผู้จัดการแต่ละท่านนั้นอยู่ได้ปีเดียวปีเดียวก็ถูก import เข้าไปเป็น ผู้บริหารของสสสหมด
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงวงของเครือข่ายที่เป็น founder นะคะที่เป็นแกนนำก็จะมีอยู่ 3-4 คนนี้นะคะ คนที่ทำให้มดเป็นที่รู้จักทั่วประเทศและเป็นคนที่ออกแบบแล้วก็ช่วยดูแลนะคะ ก็คือดร.พัฒนาพงศ์ที่เป็นอาจารย์อยู่ภาควิชาทันตกรรมชุมชนที่มหาลัย
โอ้
ศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรณปัจจุบัน
ครับ
นะคะ เป็นนักนิเทศศาสตร์ที่เก่งมาก แล้วก็เป็น founder ของเครือข่ายด้วย
ครับ
แต่เครือข่ายสำเร็จไม่ได้ถ้าพี่จะไม่พูดถึงน้องที่เป็นคนทำงานเครือข่ายในจังหวัดทั่วประเทศที่อยู่กับพี่
อืม
ณ ขณะนี้มี 21 จังหวัด
โอ้โห
กับเครือข่ายภาคใต้อีก1เครือข่ายเล็ก
โอ้โห
นะคะซึ่ง
ครับ
รวมๆแล้วเนี่ยเรามีถ้าระดมพลังเครือข่ายเฉพาะ แค่แกนนำเราก็มีหลัก
อื
300 ชีวิตค่ะอันนี้เฉพาะแกนนำนะคะ
ม
ซึ่ง ไปไหนไปกัน
อืม
ค่ะก็20กว่าปีเราขับเคลื่อนมาถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นนโยบายใดๆเนี่ยมันเกิดจาก คนกลุ่มนี้ทั้งนั้นเลยไม่ได้เกิดพี่ไปคนเดียวไม่ได้
ครับ อืม
แล้วก็พี่เป็นคนไม่ชอบอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรถึงต้องหาเพื่อนก่อนหาเครือข่ายก่อน
อืม อาจจะต้องเรียกว่าเป็นกองทัพมดสีชมพูไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็คือเป็นกองทัพมดสีชมพูแล้วเราก็พยายามให้ไปทั่วประเทศนะคะ
ครับ คงเป็นช่วงท้ายของรายการนะครับฟังเรื่องของพี่ปิขนาดผมเป็นรุ่นน้องอยู่ในวงการทันตแพทย์ แต่ความอิ่มใจที่ได้ฟังนะครับผมเลยแค่อยากรู้ว่าผู้หญิงคนหนึ่งจบทันตแพทย์ผมว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะพี่คงจะทำงานคลินิก
ใช่
แต่พี่ปิก็หยุดทำฟันมาหลังจากที่มีลูกก็คือตีสัก20 กว่าปีเศษ แล้วรางวัลของคนที่อยู่ในวงการทำงานแบบในเชิงนโยบาย ทำงานเกี่ยวกับด้านสาธารณสุขเนี่ยครับ ขอใช้คำว่ารางวัลทางใจของพี่หรือความสุขทางใจของพี่มันคืออะไรครับพี่
เคยถามตัวเองคำเดียวกับแม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็เลี้ยงลูกด้วย
อืมอืม
เงินเดือนข้าราชการก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจนถึงวันนี้ได้ยังไงแต่ว่าที่อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะเครือข่ายต้องพูดตรงๆเนื่องจากว่ายิ่งทำยิ่งสนุกยิ่งเพื่อนเยอะ
ครับ อืม อืม
เราเจอนักข่าวนักข่าวเขาก็จะมีมุมมองอะไรแปลกๆเล่าให้เราฟัง เราเจอน้องๆในพื้นที่เราออกไปเยี่ยมคนเยี่ยมคุณครูเยี่ยมเด็กๆในพื้นที่เราก็รู้สึกว่าโอ้ เดี๋ยวนี้ศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนมันต่างจากเมื่อปี 2528 29 ที่ฉันไปเยอะมากเลย
อืม
พัฒนาไปได้เยอะมากด้วย ความก้าวหน้าของประเทศทำไมเราจะไม่ช่วยทำให้เด็กๆซึ่งอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นได้โตขึ้นมาเป็นคนมีคุณภาพ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกๆความสำเร็จ ในแต่ละรอบมันเหมือนเป็นพลังที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราทำตรงนี้เนี่ยมันเป็นคุณค่า
อืม
มันมีคุณค่ากับชีวิตเราแล้วมันทำให้เราเดินไปเรื่อยๆได้
อืม ไม่มีอะไรพูดต่อครับนอกจากมีข้อสรุปที่บอกว่าจุดเล็กๆจากผู้หญิงคนหนึ่งที่มองเห็นว่าสุขภาพของคนกับเรื่องของน้ำตาล ต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุด ทำให้นึกถึงภาพครับถ้าคนเราเริ่มจากจุดเล็กๆแล้วมีหลายๆคนที่เป็นเครือข่ายเข้ามาร่วมสร้างจุด จุดที่ต่อกันไปเรื่อยๆครับคงพาเราไปถึงจุดหมายสักวันถ้าเป้าหมายยังชัดเจน แล้วยิ่งถ้าเป้าหมายนั้นเป็นเป้าหมายที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและสังคม เป้าหมายนี้คงได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็คงจะอยู่ไปอีกยาวนาน ขอบคุณพี่ปีมากครับเปิดโลกทัศน์ผมด้วยเช่นกัน
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากค่ะแม่นค่ะ
ติดตามคลิปต่อไปครับผมจะพาแขกรับเชิญคนไหนที่น่าสนใจมาคุยแล้วพบกันครับคิดบวกโดยหมอเม่นครับขอบคุณสำหรับวันนี้ครับ